ไม่แยกก็ยืดมาแล้วนะคะ เราจะแยกใส่ถุงดำเป็น หนึ่งต้นต่อหนึ่งถุงนะคะ ถ้าถุงยายสาก็จะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะ เอาลงดินบ้างหรือเอาไปจำหน่ายหน้าร้านบ้างนะคะ ค่ะ เราไปกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ทุกคนดินนะคะ ดินหมักของเราค่ะ ดินหมักพร้อมวัตถุอินทรีย์เยอะแยะเลย ก็หมักใบไม้หมักแกบไก่นะคะ ดำแล้วก็ล้วนซุยมีขุยมะพร้าวด้วย แล้วก็มีแกแกบดำด้วยนะคะ ค่ะ เราเตรียมดินเสร็จเราก็จะไป แซะ ต้นนะคะ แซะต้นยาวมากเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกับเขา ได้เวลาแล้วไงคะเยสาก็ยังไม่มีเวลานะคะค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือตะเกียบหรือไม้ใดๆก็ได้นะคะ เพื่อนๆถนัดแบบไหน ต้นยาวมากแล้วค่ะทุกคนเยสาก็จะแซะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะว่า ค่อยๆแล้วก็เบามือนะคะ เพราะว่ากลัวรากเขาจะขาดค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาก็จะมีรากแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ตัวนี้แซะก็จะทำให้รากไม่ขาดนะคะ อ่า เราก็จะนำร่องเขานะคะ นี่นำร่องนำร่องค่ะ แล้วก็ กดลงไปนะคะ นี่กดลงไปแบบนี้ค่ะ ก็กดดินให้แน่นๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตให้เราเอ่อเพราะว่าอาหารเขาก็เพียงพอนะคะ คือไม่เบียดกันนะคะ ถ้าอยู่ในถุงเพาะเนี่ยเขาเบียดกันค่ะทุกคน เขาจะเบียดกันมากๆเลย แล้วก็จะอาหารไม่พอนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพอเราลงถุงได้สักพักหนึ่งเพื่อนๆจะคอยสังเกต มันจะโตเร็วมากค่ะ จะโตเร็วมากๆ โตแล้วเดี๋ยวเราก็จะเด็ดใบที่เอ่อเขาจะใบเยอะมากๆ เราก็จะคอยเด็ดใบแล้วก็ตัดยอดเขานะคะ ตัดยอดเขาเพื่อที่ให้เขาแตกค่ะทุกคน ยายสาทำกับพริกหอมนะคะ โอ้โห งามมากๆเลยค่ะ เขาก็จะแตกข้างออกมาเป็นหลายๆยอดนะคะ เขาก็จะเพิ่มจำนวน พอมียอดเยอะ ลูกก็จะเยอะเพิ่มขึ้นค่ะทุกคนเนี่ยอันนี้ยาวแล้วก็งอมากเลยค่ะ เนี่ยยายสาก็ เอาตะเกียบดันลงไปเลยนะคะ ทุกคน พยุงเขาค่ะ แล้วก็นี่ นะคะ เขาก็จะได้ โตไวๆค่ะทุกคนเพื่อนโตไวๆบางอันเราจะใส่สักสองสามต้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเออเหมือนกับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ติดอยู่ในรากอย่างนี้สาไม่แยกก็ออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะขาดสาก็จะใส่ลงไปสามต้นแบบนี้เลยค่ะ เราก็เวลาไปปลูกเราก็จะดูว่าต้นไหนที่เขางามก็จะเอาไว้ต้นไหนไม่งามแล้วก็จะเอาออกนะคะ อันนี้ยายสาใส่ลงไปเลยสามต้นนะคะ เป็นพุ่มเป็นกอเลยค่ะ ทุกคนนะ เราก็จะเนี่ยค่ะอ่า แยกให้หมดถุงนี้เลยค่ะ ทุกคน เตรียมดินให้พร้อมนะคะ ให้หมดถุงเลย แล้วเดี๋ยว ก็สามารถที่จะปลูกเขาให้ออกลูกในกระถางได้เลยค่ะ ทุกคน ให้ออกลูกในกระถางได้เลย เพราะว่า เราก็จะบำรุงดินให้เขา งามนิดนึงนะคะ แล้วก็ปลูกกินเองลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ อันนี้เพาะจากเมล็ดสดที่เคยทำคลิปให้ดูนะคะ เมล็ดสดแดงๆที่เน่าๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ ว่าสวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆ ไม่ต้องทิ้งเสียหลายเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนพึ่งพาตัวเองค่ะ เราปลูกติดติดบ้านไว้ใส่กระถางไม่มีพื้นที่ก็ใส่กระถางนะคะ หรือถ้ามีพื้นที่เราก็ลงดินไว้ เอ่อไม่ต้องแดดจัดมากนะคะ พวกพริกนี่ก็ เราก็ไม่ชอบแดดจัดมาก ก็มีแดดนะคะ แต่ว่า จัดมากก็ไม่ดี ก็เอาพอเพียงนะคะ เอาพอประมาณค่ะ โอ้นี่ค่ะยายสาก็ใส่ใส่ใส่เลยค่ะ ถุงนึงก็สองสามต้นไปเลยค่ะ เพราะว่าถุงใหญ่ค่ะทุกคน จริงๆก็มันต้องเป็นถุงไซส์เล็กกว่านี้นะคะยายสาไม่มีค่ะ ก็เอานี้ละกัน เอาสิ่งที่มี เอาของที่มีนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ นี่เลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วจ้า สวัสดีนะคะ